กันที่จังหวัดสงขลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเชิญพวงมาลาพระราชทานวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกในทะเลที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่วัดปะโออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพสิบตำรวจตรีจิรวัฒน์มากสาขาผบ.หมู่กลุ่มงานช่างอากาศยานกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยสิบตำรวจตรีจิรวัฒน์มากสาขาเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตำรวจตกขณะปฏิบัติภารกิจทดสอบการบินเพื่อฝึกกระโดดร่มในพื้นที่ทะเลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตรวมทั้งสิ้น หก นายนับเป็นการสูญเสียกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและอุทิศตนเพื่อประเทศชาติ ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางหน้าหีบศพเพื่อแสดงความไว้อาลัยและสดุดีแก่ผู้เสียชีวิตซึ่งการได้รับพระราชทานพวงมาลาในครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวของสิบตำรวจตรีจิรวัฒน์ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพโดยมีนายวิทยาจันเสนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการครอบครัวญาติและเพื่อนตำรวจเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและอาลัย